ก็จะตัดคลิป donate แล้วเนี่ย โอ้ยแกคลิปมันเสียปะเนี่ย ไม่เสียนะ คลิปจะเสียไหม เออ ไม่เสีย ไม่เสีย ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวต้องลงย้อนหลังแล้วล่ะ คลิปเยอะเกิน เอาละมาค่ะ บัตรเข้าใกล้ของเรายังว่างอยู่นะคะ ตอนนี้ว่างอยู่2ที่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้ใครมีเศษเงิน5 บาท 10 บาท 100 200 ก็ donate support streamer ได้นะคะ
อุปสรรคมีทุกวันเกิดแต่กับเมีย
<laughs> จริง donate support ได้เลยนะคะ ที่หน้าโปรไฟล์กับที่รักจ๋า โอเค เดี๋ยวฉันลงคลิปรอกัน 14 14 วันที่14วันที่15โอเค ลงให้หมดเลยจ้า เดี๋ยวลงคลิปย้อนหลังกันแป๊บหนึ่ง
ก็บอกว่าเมียไม่มี
ไป กระตุกเลยอ่ะ อาจจะมีการกระตุกเล็กน้อยนะคะ พอดีว่าตอนนี้เรากำลังอัปโหลดคลิปย้อนหลังในบ้านแดงอยู่นะคะ มันก็จะมีอาการว่าดึงเน็ตกันนิดนึง นะคะ ถ้าท่านคนดูก็จะมีอาการกระตุกเล็กน้อยเป็นบางช่วง นะคะ
เหี้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
กดใจอยู่คนเดียวค่ะตอนนี้
ไอ้
จริงเหรอ โอ้ยหน่อยมะพร้าว กดไปเรื่อยๆมะพร้าวกดไปเรื่อยๆ
ก็บอกว่าเมียไม่มี
เมียไม่มี
โสย
สี่น้องรักหน่อยอ่ะสี่น้องรักต้องมาปิดแกลเลอรี่ให้พี่แล้วล่ะเตง อีหวานลงซะน่ะ crazy เนี่ยได้ตั้ง50ละ ฮึบ อยากเติมพลังจังเลยอ่ะ หมดพลังข้าวต้มแล้วลูกพี่
ขอพระทำโทษอย่างหนัก
จริง ใครแปลงเพลงกู ใครเปิด ใครเปิด ใครมันอะแดปเพลงกู ระหว่างรอห้องก็ฟังเพลงเพราะๆไปก่อนนะคะณช่วงนี้นะจุดๆนี้นะจ๊ะที่รักจ๋า
ในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันยาวยวน
อ้าวทำไมฉันกดไม่ได้เอ่ย
จิตใจ
อ่า
คนที่มันช้ำชองในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักเอ้ยคำว่ารักให้ใครต่อใคร
โอ๊ยร้อน นะคะขอบคุณการกดใจนะคะน่ารักที่สุด โอเค โอ้ยเดี๋ยว FiveM
มิวชุดเขียวใส่ยังลืมละ
ยังไม่ถึงคิวยังไม่ไปหน้าสองในชุดอะรอก่อนนะ
มั่นใจแค่ไหนกับคำว่ารักที่คุณบอก
โอเคเริ่มหาห้องนานละ
ไม่เพียงมาลวงมาหลอกแค่อยากเลยจากไป พูดจาว่าล้อไม่ลงให้คิดให้เชื่อใจ บอกไม่มีใครเจ้าของหัวใจยังไม่มี ในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันยาวยวนจิตใจ คนที่มันช้ำชองในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักเอ้ยคำว่ารักให้ใครต่อใครโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงาไม่ใช่ทะเลาะกับเขามาบอกรักเราทันที
เพียงแค่เงา โอเคอุ๊ยหลอด donate จะเต็มแล้วนะแกเราขาดอีกเท่าไหร่
โสดจริงหรือเราที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะเธออีกที
ขอเครื่องคิดเลขแป๊บ
ว่าค่ำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
อุ๊ย donate ขาดอีก690 donate เองจะเติมหลอดแล้วลูกพี่ชาใครมี5 บาท10 บาทก็ช่วยกันเติมหลอดกันได้นะคะ อายมาทะลุหลอดกันไปละวันนี
ในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันยาวยวนจิตใจ
้ น่ารักที่สุด เอากูค้างเลยว่าอันเนี้ย
คนที่มันช้ำชองในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักเอ้ยคำว่ารักให้ใครต่อใครโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงาไม่ใช่ทะเลาะกับเขามาบอกรักเราทันทีโสดจริงหรือเราที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะเธออีกที
เพียงแค่เงา ฉันวิ่งเก็บเชอรี่ก่อน
ว่าค่ำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
เชอรี่มาละ โอ้
บ่ได้มาเว้าหลอกบ่ได้มาเว้าหลอกที่บอกว่าฮักทุกคำมันมาจากใจแน่เด้อบ่ได้มาเว้าเล่น
ว้าวเลย
บ่ได้มาเว้าเล่นถ้าหากมีใจ ให้อ้ายพาน้องไปจวด
ในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันยาวยวนจิตใจ คนที่มันช่ำชองในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักเอ้ยคำว่ารักที่ใครต่อใคร
ทอมเกินป่ะวะ
โสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงาไม่ใช่ฉันหลอกกับเขามาบอกรักเราทันทีโสดจริงหรือหลอกที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะเธออีกที ว่าเธอคนเนี้ยโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงาไม่ใช่ฉันหลอกกับเขามา
ขออนุญาตขี่รถสักครู่หนึ่งค่ะ ตายรถกูไม่มีไฟด้วย
พักก่อนนะคะกับราตรีอย่าเห็นตัวอื่นบ้าง
บอกรักเราทันทีโสดจริงหรือหลอกที่บอกว่าแฟนไม่มี
555 จะนางวอกตลอดไปไม่ได้
เออมะเร็งอีดอก
โปรดเช็คสถานะเธออีกที
เจอมะเร็งทุกรอบก็จะอ้วกเหมือนกันนะคะ
ว่าค่ำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
ซัสควีซี่ เอียนค่ะ เจอเยอะเกินก็สะอิดสะเอียนสภาพ ขนาดคนดูยังสะอิดสะเอียนแล้วนึกถึงคนเล่น แกนึกถึงคนเล่นอื่นที่แบบเจอเหมือนกัน
โสดจริงไหมน้อง
โสดอีหลีอ้าย
แบบ ทั้งเกมมีผีอยู่ตัวเดียว ฉันจะโดนรถตำไหมเนี่ย แฟรี่กับวัดร้างผ่านแล้วค่ะ แรงมาก มันมาละมันมาละ มันมาละ อ๋อนี่พาเปิดอยู่ ฉันรักจะควีซี่ ช่วยคนนั้นหน่อย โอเค มา พี่จีนอยู่ข้างล่างนะสิ โอเคนี่พานปักละ
นอยค่ะผู้ไม่ตอบแชท
ไว้แรงมาก เขาอาจจะอาบน้ำอยู่หรือเปล่า เออ อาจจะเป็นฟิลนั้น
ไม่สมิงก็ราตรีนี่แหละเจออยู่สองตัวเบลแค่สองตา
กูจะบ้า แกฉันว่านะถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะ ก็คงจะไม่มีใครเล่นเกมนี้แล้วล่ะถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอะนะ สภาพ เจอวนๆซ้ำๆอยู่ตัวเดียวสองตัวเนี่ยนะ งงเวอร์ สวัสดีค่ะ แทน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  โอเคเดี๋ยวค่อยไปบอก
พอนอหวังว่าจะมีโอกาสได้ดูไอเดนนะคะถ้าไม่หลับ
ฉันจะตื่นกี่โมงไอเดนอะ ไปเล่นไอเดนอยู่นะ แต่ฉันไม่ตื่นไม่ทัน11 โมงอ่ะนอยมะพร้าวถ้าตื่นทันอ่ะ ก็จะได้เล่นนะแต่วันนี้จะลงกี่โมงก่อน พี่ออน2เกมเหรอใช่ค่ะถูกต้อง
นะโมพุทธายะมะภะธนะปะกะสจะ
ออน 2 เกมจ้ะ
สัพเพทวาปิศาเจวะ อาละวะกาทาโยอิยะ ระคังตะละปะตังทิสวา
เก่งปะ
สัพเพยักขา ปะลายันติ สักกัสสะ วชิราวุธัง เวสสุวรรณสะ คทาวุธัง อาละวะกัสสะ ทูสะวุธัง ยามานัสสะ นยานาวุธัง อิเมทิสวา สัพเพยักขา ปะลายันตินะโมพุทธายะ มะภะธนะปะกะสจะ สัพเพทวาปิศาเจวะ อาละวะกาทาโยอิยะ ระคังตะละปะตัง ทิสวา สัพเพยักขา ปะลายันติ
เกม FiveM ใช่ปะใช่ถูกต้องแล้วจ้ะถูกต้อง
สักกัสสะวชิราวุธังเวสสุวรรณสะคทาวุธัง อาละวะกัสสะทูสะวุธังยามานัสสะ
ถูกต้องที่สุด
นยานาวุธัง อิเมทิสวา สัพเพยักขา
แกเดี๋ยวฉันมา ฉันไปรักษาคนก่อน ไฟรี่มาแล้ว ไฟรี่มารักษาคนแล้วค่ะ โอ้ยตายแล้ว อีเหี้ยนี่เป็นใครอ่ะ นิพาอยู่ไหนอ่ะ
งั้นก็ผู้อาบน้ำมา3 วันละค่ะ
หน่อยมาก นิพาอยู่ไหนโอ้นิพาขิดไปแล้วออฟ
แอดไอชาขอพาซิ่งใช่
เฮ้ย กูจะบ้า จะคุยซี่ แล้วออฟยังไม่ได้เข็มเลย อีผีเวนตะไลนี่ดันมาก่อน วายแล้วนั่นใครอ่ะ อันนั้นคือผีหรือคน ออฟมานี่เร็ว ออฟ อันนี้ชาวิชาตินี่มึงใครเนี่ย ว้าย ไว้แรงมากออฟอยู่ข้างล่างไปรับออฟก่อน ออฟจะวนกลับมาไหมเนี่ย โอ๊ยออฟไปไหนแล้วสู่ เอากูจะบ้าออฟหาย นิพาก็หาย คุยซี่เลยได้ไหม อันนี้ใครมึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย
สมค่ะโดนตบ
มึงใครเนี่ย
แอดยายกันจะเป็นแมวจ้มแกบ้านเขาอาจจะใหญ่โตเป็นคฤหาสน์ก็เป็นไปได้
จริงถูกต้องค่ะ เหงาจังเลยค่ะ แฟรี่อยู่คนเดียวแฟรี่เหงา เขาอยู่ไหนกันอะสู ไม่มีใครมาเลย โอ้ยถ้าผีก็อยู่ตรงนั้นจะบ้าเอาออฟมาแล้ว นิพาล่ะ เอากูเจอแต่ออฟไปออฟได้ก่อนไป อย่าไปรอเลยอีนิพา เสียเวลาเหลือเกินสู่เวลาจะเรียกคนเนี่ยเรียกยากยาก
แอดมะพร้าวนมสดบ้านผู้หรอคะ
หัวจะปวด
ทายะวะพัฒนะภะกัจจะสเพทวะปีศาจวะอาลวกาทะหิยะคะขันตรปตังทิสวะ
อ่างอาบน้ำกว้าง2 ไร่ไรงี้
สักขะวชิราวุธังเวสุวานัสสะคทาวุธังอสาวกสะทุสาวุธังยมานัสสะนยนาวุธังอิเมติสวะสเพยขาปลายันตินโมพุทธายะวะพัฒนะภะกัจจะสเพทวะปีศาจวะอาลวกาทะหิยะคะขันตรปตังทิสวะสเพ
นี่ กูจะบ้าวันๆเลยนะ
มือใครฉันเห็นนะ
ไม่มีอย่าเพ้อเจ้อ อยู่หนูชอบอยู่คนเดียวค่ะ
สายตาที่มองคือ
หนูชอบอยู่คนเดียวจ้า รับบทเป็นลูกกำนันหน่อยลูกกำนันผ่านไปแล้วค่ะ ลูกสาวกำนันผ่านไปแล้วบทนั้นผ่านไปแล้วจ้ะ รอวนแล้วจ้า
อย่านะดีดี้หม่อมย่าตุยไปละนะ
อุ๊ยแรงมาก
มือพ่อของยายเบียร์เปล่าค่ะ
ไวแรงมาก
ระวัง CEO เขาโกรธนะคะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสินั่นน่ะสิ โอ๊ยแรงมากจะทำแฟรี่ เกมันแปลงร่าง นี่ไง อ้าว อ๋อเออใช่ลืมเก็บ โอเคเรียบร้อย เชอรี่ไปเก็บเชอรี่ต่อ ไปจ้ะ ไวเล่มาก แฟรี่กลับมาแล้ว แฟรี่เหงา นี่ลูกสาวกันนันเหรอลูกสาวกันนันเข้าป่าอยู่ตอนนี้ ลูกสาวกันนันยังไม่มาเลยจ้ะที่รัก หาเข็มก่อนนะเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ โอ้ย จะบ้าหาเข็มเสือกเจอกล่องกูงงไปหมดชีวิต ชีวิตดูงงดูงวย เออ โอเคไป ชีวิตดูงงดูงวยมากเลยค่ะตอนนี้ ปวดหัวมากค่ะคุณเยติค่ะ184เหรอ เช็คสถานะดูอีกที
นอยอา
โอ้ยเข็มโอ้ยยังไม่ได้สวดเลยเอาได้ละได้ละฉันได้ละ ว่าจะแฟรี่จะไปรักษาผู้ชาย ออฟอยู่ไหน รักษาออฟก่อน ฉันจะรักษาออฟ ออฟ เอาพระเจ้า ออฟมาพอดีเลย รักษาผู้ชายเป็นยอดดีถึงแม้ว่าแฟรี่จะเจ็บแขน แฟรี่กลัว โอเค มันเจอแฟรี่แล้ว
ใครมี่เข้ามาใหม่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
จริงค่ะจริงค่ะถูกต้องที่สุดค่ะที่รัก ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยจ้ะที่รักจ๋า งานเนี้ย งานนี้ต้องลิงก์หน้าโปรไฟล์เท่านั้นนะจ๊ะที่รักจ๋า เออ นี่แหละ นี่ <laughs> คนร้ายมักจะกลับเข้ามาในที่เกิดเหตุเสมอ กลับมาในที่เกิดเหตุเสมอแปลว่า โอ๊ย ทำไมไม่ได้เข็มอ่ะกูจะบ้า ขอเข็มไม่ได้เหรอลูกพี่ โอ้ยแรงมากผี ฉันเห็นผีค่ะ ฉันเห็นผีค่ะ ผีเห็นผีค่ะหยุด โสดจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเพียงแค่โอ้ยกล่องก็ไม่ว่าง กล่องไม่เอื้ออำนวยเลยค่ะฮัลโหล
ผีชื่ออะไรคะ
สมิงจ้า โอเค โอ้ยไม่ลดเลยอ่ะ ฉันจะ crazy เออไปค่ะ รู้สึกอยากเอาสายสิญจน์ของมานพจังเลย อ๋อ แรงมาก คุณกิติ แกบนนี้มีกล่องปะเนี่ยมีอยู่นิดนึง นี่พามาแต่ไหนอ่ะ ฉันจะบ้า แล้วดูสภาพแฟรี่ ชีจะแฟรี่ นี่พา แฟรี่รักษาให้นะ กูจะบ้า อย่ายืนเอ๋อสิ อีนางนี่ รักษาแล้วก็อย่าเอ๋อ
หมายถึงผีที่นั่ง Live อยู่อะคะ55 555 55 555
ขำกี่โมง555ขำมากค่ะ โอ้ยมุกนี้ขำมากเลยค่ะขำมากขำจนกรามค้าง โอ้ยดูอยู่นี่ขำกันหมดเลยค่ะขำมากๆเลยค่ะ555
ありがとう。
โอ้ยคุณรู้จักกับฉันค่ะ ออฟ ออฟหาแฟรี่ก่อน แรงมาก ใช่ปะน่ะ อุ้ยออฟอีกแล้ว ฉันจะ crazy แรงมากคุณกิตินะมันสวดได้เท่าไหร่วะน่ะ นี่พาก็จะลาลูกละ
แฟรี่หรือการีคะ จะขิดอยู่ละยังห่วงออฟอยู่กลัวไม่ได้ฟังคำชมสินะ
<laughs> ใช่ แฟรี่คิดถึงออฟ ออฟเป็นผู้ชายคนเดียว อีนิพาเป็นเด็กเวรจะไปสนใจมันนะ
แอดแนปาดครับลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
จริงลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ
ทายะมหาคณปกะสัจจะ สัพเพทวาปิศาจเจวะ อาละวะกาทะโยปิยะ คะคังตะละปัตตัง ทิสวา สัพเพยักขา ปะลายันติ สักกัสสะ วชิราวุธัง เวสสุวรรณสะคทาวุธัง อาละวะกัสสะ ทุสาวุธังยามานัสสะนายนาวุธังอิเมทิสวา
แกว่ามันจะสวดเสร็จปะเนี่ย จริงจัง
สัพเพยักขาปะลายันตินะโมพุทธายะมหาคณปกะสัจจะ
ที่พูดคำคมได้โดนใจมากๆใช่ไหม
สัพเพทวาปิศาจเจวะอาละวะกาทะโยปิยะ
ใช่ ได้ยินคำคมแล้วมันเสียว
คะคังตะละปัตตัง
มันเลิศ
ทิสวา สัพเพยักขา ปะลายันติ สักกัสสะ วชิราวุธัง เวสสุวรรณสะคทาวุธัง อาละวะกัสสะ ทุสาวุธัง ยามานัสสะ นายนาวุธัง อิเมทิสวาสัพเพยักขาปะลายันตินะโม
แล้วทำไมนิพามันดูเงียบๆวะ อ๋อกูรู้ละทำไมมันเงียบๆอ้าว ชินแฟรี่ด้วย กูจะบ้า
เซิร์ฟกี่โมงคะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสินั่นน่ะสิ จะบ้า นิพา ขอแบบจรวดนะนิพาด่วนๆแล้วไปไหนของมันวะน่ะ โอ๊ยอีบ้า แรงมากกูจะ crazy อ้าอีใจ
ผมคะ
อีใจ อ้า นิพารีบสวดแล้วเก้า อีพาไปเปิดกล่องอยู่สู เราจะ crazy ว้าย นิพารีบสวด เหลือเท่าดอแตด โอ้ โอ้คงจะถึงแน่ เหลือนิดเดียวเองอีนิพาอีเวน
เมื่อกี้มันกระตุกใช่ไหมหรือฉันเห็นคนเดียว
ฉันก็กระตุก กระตุกกันหมดเลย แล้วจะ crazy
จะอ้วกเลยอ่ะ
เอาล่ะ นกกระดาษของเรายังว่างอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะนกกระดาษของเรายังว่างอยู่ค่ะ3นกกระดาษเท่านั้น3นกกระดาษเท่านั้นเอาดีๆ จะ crazy ค้าง ค้าง อืม
เห็นเมื่อกี้ละเมาหัวเลย 555
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะ
<laughs> จะ crazy มากค่ะ
บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนหนึ่งฉันนั้นมันมีแต่รักจึงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
มามาริโอมาแล้วค่ะ
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโปน
หัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด หัวใจฉันปีโปรน ไหนฉันขอเทสนี้ก่อนนะ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร
เหี้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่
ไอ้
อยู่ลำบาก
ลำบากข้าวอย่างมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
มากันที่ภายใน
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันปีโปน
ดนตรีหลอนๆ โดนปิดกั้นค่ะ ก็สมควรอยู่นะ <laughs> ก็สมควรอยู่
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอน่ะมอง เธอน่ะมอง เธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับ ใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามันอ่ะแค่อยากจะดื่มให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใคร
test sound แป๊บ
ก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันน่ะมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจ หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ หัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้น โปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโปน